สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะเผลอไปแป๊บก็ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้ว ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้เริ่ม รู้สึกว่าเริ่มตันๆนะ เริ่มมีการออกอาการ sideway แล้วก็ มีการพักตัวบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตมุมมองของแต่ละคลื่นแล้วก็ไอเดียในการเทรดกันนะครับ ก็ในในรอบก่อนนะที่เราคุยกันนะถ้าเกิดใครจำได้ผมบอกว่า มันมีโอกาสขึ้นเป็น diagonal หรือขา C นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คิดว่ามันจะมาประมาณโซนนี้ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วก็แนวต้านไกลคือ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปรากฏว่ามันขึ้นมาแล้วก็มีการ overlap เห็นไหม ก่อนที่จะทิ้งตัวลงมาใครที่ sell หรือ short มาก็ อาจจะลุ้นหน่อยนิดนึงเพราะตอนมันขึ้นมามันก็น่ากลัวครับน่ากลัวสุดท้ายก็ อ่ะไม่ผ่านเพราะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งนะครับ สุดท้ายก็ค่อยๆ sideway ซึมลงมานะครับมาหาแนวรับที่ให้ไว้ นะก่อนที่จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ซึมลงมาหาโซนนี้นะครับ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหกสอง นะที่ให้ไว้รอบก่อนนะใครที่ได้ sell หรือ short มาก็ น่าจะได้ short นี้อยู่นะประมาณ ยี่สิบ เหรียญได้นะครับ ส่วนใครที่ที่ buy ต่อนะครับตามมุมมองของคลื่นที่บอกว่าช่วงนี้อาจจะย่อแล้วขึ้นต่อก็ อาจจะได้ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตของวันนี้กัน ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยในส่วนของใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเพจนะเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะ จะมีในส่วนของคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ พอเลือกขึ้นมานะกดมาที่ด้านล่างจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนจะเป็นไลน์ไว้พูดคุยแผนของ Crypto แล้วก็ทองคำ จะมีการอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นในการเทรดของทองคำ บิตคอยน์ อีเธอเรียม ล็อกคอย เอ ดี เอ นะครับแต่ในส่วนของตัวทองคำเนี่ยจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่คอยอัปเดตนะครับ ซึ่งก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกันนะครับซึ่งทองคำผมจะอัปเดตแค่วันพฤหัสกับศุกร์ลงเพจ นะครับในส่วนของ เหรียญ Crypto ใครที่เทรดอยู่เนี่ยจะชอบเทรด Crypto ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะทักไลน์ตรงนี้เข้ามาได้เลย ในส่วนของคนที่ มีบัญชี exness อยู่แล้วนะอยากจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก็สามารถทำได้เพียงแจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หนึ่ง สาม แปด สาม นะหรือสอบถามขั้นตอนการย้าย กับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ exness หรือทาง ไลน์ แอดหรือทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ในส่วนของคนที่เป็นมือใหม่นะอยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำก็ คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะจะมีในส่วนของสินค้าให้เลือกเทรดค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมัน แร่โลหะเงินนะครับในส่วนของ หุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นจีนดัชนีหุ้นยุโรปนะครับมีให้เลือกเทรดค่อนข้างเยอะเลยนะใครที่ เป็นสายเทรดอยู่แล้วก็ลองคลิกลิงก์ลงทะเบียนได้เลย นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของตัวเมื่อวานเรามีการอัปเดตตัว Dogecoin เผื่อใครจำได้ก็ลงมาในแนวรับที่ให้ไว้อยู่นะตรงนี้ อ่าชุดนี้เนี่ยนะ โซนนี้ที่เมื่อวานเราคุยกันเห็นไหม ลงมาแล้วเด้ง ขึ้นไป อ่า Ethereum วันก่อนนะแล้ว break high ด้วยนะใครได้เข้านี่ได้ช็อตนี้อยู่นะบอกแล้วว่ามีโอกาส นี่ break high ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ แล้วก็เมื่อวานก่อนก็มี Ethereum อ่า Ethereum ก็คือจุดนี้ อ่าได้อยู่นิดนึงครับ ตรงนี้ ก็ระวังระวังการพักตัวอยู่นะ อาจจะ take profit ไปก่อนนะครับหรือขายทำกำไรไปก่อนหรือใครจะลุ้นก็บางทุนต่อ ประมาณนี้แต่วันนี้กลับมาที่ ทองคำครับ ทองคำ อัปเดตล่าสุดน่าจะ ที่คุยกันสัปดาห์ก่อนเดี๋ยวเรามาอัปเดตมุมมองขึ้นคร่าวๆนะตอนนี้ราคา มีการเบรกแนวต้านสำคัญไปแล้วที่หนึ่งเก้าแปดสี่นะครับตอนนี้ ภาพของขาขึ้นกลับมาได้เปลี่ยนอีกครั้งตามเทรนภาพใหญ่เดิมนะครับที่เราตามมีด้วยกันหลักๆคือสามเคสเคสที่หนึ่งก็คือตาม wave ห้า นะครับเราตาม wave ห้า ซึ่ง wave ห้าเนี่ยตอนนี้เราตามคือโครงสร้างย่อยซึ่งอาจจะเป็นคลื่นหนึ่งนะครับแล้วก็คือขา A ขา B แล้วคือขา C แล้วตัวนี้ อาจจะรุ่นเป็น wave สามของห้านะครับ สาม เอ็กซ์ ของห้าเก็บของในรูปแบบของแฟลตซึ่งขึ้นแรงนะ แปลว่าภาวะเศรษฐกิจหรือภาวะของอัตราดอกเบี้ย อาจจะไม่ได้เพิ่มทางนี้ก็จะหนุนทองรวมถึงภาวะของสงคราม ก็อาจจะทำให้มีความเป็นไปได้ถ้าเราวิเคราะห์จาก ปัจจัยอื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ค่อยๆดูไปนะครับค่อยๆดูไปซึ่งตอนนี้สัญญาณที่ดีคือ time frame month อีกห้าวันเนี่ยปิดแบบนี้ได้เนี่ย อ่ามีลุ้นเลยนะมีลุ้นเลย มุมมองนี้กับไอเดียที่สองนะครับ ไอเดียที่สองก็คือ เราตามคล้ายๆกับ wave ห้านั่นแหละแต่ว่า wave ห้าเนี่ย ไม่ไม่ได้มีการแยกโครงสร้างนะ wave ห้าเนี่ยขึ้นแบบเป็นโครงสร้างเทรนชุดเดียวกันก็คือตัวนี้ อาจจะเป็นขา A นะตัวนี้จะเป็นขา B ตัวนี้คือขา C ทั้งหมดนี้คือขา D นะครับอาจจะเป็นรูปแบบของ expanding triangle ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวมีลุ้นขา E แบบนี้เนี่ยนี่คือ A แรกย่อ B ลุ้น E นะครับอันนี้ก็คือตามมุมมองของขา E ส่วนตัวทั้งสองเคสเนี่ยถ้าผมดูทรงเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยผมตามเคสที่สองก่อนนะเคสแรกเนี่ยผมมองว่า มันยังอีกไกลนะยังอีกไกลแต่ถ้า เผาเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้แต่ไม่เป็นไรครับทั้งสองเคสก็ support ในการขึ้นทั้งคู่ไม่ได้ซีเรียสครับจะขึ้นเคสไหนก็ ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีของอยู่ก็ลุ้นเคสนี้ได้เหมือนกันแต่เบื้องต้นผมเอาประเมินแค่นี้ก่อน นะครับคือขา E ทีนี้เคสที่สามนะครับเป็นเคสที่ปรับตัวลงของ wave สี่ที่ไม่จบก็คือ สี่ไม่จบใช่ไหมตัวนี้คือ A rebound B C D เก็บลงขา E ซึ่งมุมมองเนี้ย อ่าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่แต่น้ำหนักเริ่มน้อยมากเพราะว่าอะไรครับ ไอ้ขา B ที่ rebound มาค่อนข้างแรงนะแต่ก็ยังพอมีลุ้นเล็กๆนะ เล็กๆถือว่ามุมมองเนี่ยถ้าให้คะแนนจากร้อยคะแนนผมให้ประมาณ อ่าตอนนี้เหลือประมาณหกสิบหรืออาจจะห้าสิบ ห้าสิบด้วยซ้ำซึ่งน้อยมาก นะครับเมื่อเทียบกับสองเคสแรกอันนี้เราเป็นหลักการ คร่าวๆทีนี้เรา drop มัน time frame ย่อยครับ time frame ย่อยที่เรากำลังตามอยู่ตอนนั้น ในเคสภาพของขาลงนะผมขอตามเป็นขา D นะตอนนี้ D น่าจะจบแล้วซึ่ง A B C เนี่ยจบขา D แล้วตอนนี้ก็คือเคสของ non ชุดที่สองเนี่ยรู้สึกว่า non สองก็ทำลายโครงสร้างมาแล้วไหมอ่ะเบรกไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งเก้าเจ็ดห้ามีเนื้อเทียนปิดเหนือกว่าแล้ว โครงสร้างของ non ที่สองถูกตัดออกไปตอนนี้ก็เหลือแค่ถ้าเป็นภาพของขาลงของเคสที่สามก็คือตัวนี้จะเป็น A แล้วตัวนี้เป็นแค่ B แต่ใน B เนี่ย เดี๋ยวต้องไปดับดูโครงสร้างของ B ว่าครบลูปไหมเพื่อที่จะลงขา C นะครับอันนี้คือเคสที่ พึงระวังของขาลงแต่ภาพใหญ่ผมมองว่าตอนนี้ผมมองว่าตรงนี้เราลุ้นน่าจะลุ้นขา E มากกว่าก็คืออาจจะเป็น A เดี๋ยวรอย่อของ B แล้วลุ้น C นะครับ อีกขาหนึ่งนะครับเพื่อจบชุดนี้ เดี๋ยวเราไปตามดูว่าขา A จบหรือยัง จุดเริ่มต้นของขา A อยู่ที่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับ ดับเบิล time frame week ใน week เราเห็นมันเป็นโครงสร้างเทรนแทบจะเป็นชุดเดียวกันนะอันนี้เป็นเป้ารอบที่แล้วนะลบไปก่อน เป็นชุดเดียวกันตรงนี้เริ่มมีอาการพักตัวนะครับ พอ drop มาดู time frame day นะโครงสร้างของราคา เดิมเรามองว่าชุดนี้เป็น non ใช่ไหมก็คือ A B C X A ตรงนี้อาจจะเป็น B นะครับ เพื่อลุ้นขา C ได้นะถ้า break high ได้แต่ว่ามันเป็นปลายเทรนแล้ว ของ non ชุดนี้ถามว่าลุ้นได้ไหมลุ้นได้อยู่นะครับแต่อาจ สังเกตว่าเริ่มมีความลังเลค่อนข้างเยอะตรงนี้เห็นไหมพักตัวไม่นานไปพักตัวไม่นานไป ตรงนี้เริ่มนะใช้คำว่าเริ่ม นะครับซึ่งถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยมันอาจจะ confirm ว่า อ่า segment เนี้ย อาจจะจบนะครับอาจจะจบในรูปแบบของอะไรได้อ่าเรามาดูต่อครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราตามขา C ก่อนนะว่าขา C จะจบ จบที่ตรงไหนหรือว่า B อาจจะยังไม่จบนะครับแบ่งแบ่งเป็นสองเคส แต่ไซส์เนี่ยผมมองว่ามันมันมันควรจะน่าจะจบได้แล้วนะถ้าเอาจากโครงสร้างชุดเดียวกันเพราะมันก็พอๆกับชุดด้านล่างแล้ว คิดว่า B น่าจะจบแล้วเดี๋ยวลุ้นขา C แต่ถ้าไม่จบถามว่าได้ไหมได้แต่ มุมมองอาจจะไปเข้าข่ายกับอีกเคสหนึ่งมากกว่าก็คือเคสที่เป็น เคสที่อ่าอันนี้ก็คือมองมอง มองสวิงนี้ เป็นชุดเดียวกันนะครับ A B C อ่าแล้วชุดเนี้ย ก็คือจบไปแล้วหนึ่งชุด เราตรงเนี้ยอาจจะจบขา A แรกที่เราจำได้นะ A ในภาพใหญ่ แล้วตรงนี้อาจจะเป็นการเดี๋ยวย่อ B เนี่ย B วงเล็บเป็นภาพใหญ่ นะอันนี้คือเคสที่ worst case เป็นเคสที่สองนะที่ต้องระวังนะถ้าจบ A วงเล็บเนี่ย จะเห็นการพักตัวของ B ก็จะพักได้ค่อนข้างแรง อย่างน้อยก็คือ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดีกรีขั้นต่ำของ B ที่ควรจะเป็น นะครับถามว่าเห็นไม่ถึงได้ไหมไม่ถึงได้แต่ว่าควรถึงในการแยก segment ที่ดี นะครับก็จะเห็นโครงสร้างตรงนี้เริ่มมีความ sideway อันนี้เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นหรือมีแรงขายเข้ามา มุมมองของ B ก็จะน่าสนใจแปลว่า A มีโอกาสจบ แต่ตอนเนี้ยณหน้างานตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะตามขา C ต่อเลยไหม จุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ชุดนี้นะครับที่เมื่อวานมีการชิงไส้ลงมา upside ของชุดนี้ ถ้าวัด A B C X A A B C X A A นี่น่าจะจบแล้วนะ เดี๋ยวไปดูขา B ไปขา C นะ นะ ถ้าเป็นขา C จริงๆความแรงนู่นนะสองศูนย์สองสี่ถึงสองศูนย์สี่สามนี่คือ upside ของขา C นะครับของขา C ชุดนี้อันนี้เป็น target แต่ผม ยังไม่ได้มองขนาดนั้นนะผมดูทรงแล้วมันเหมือนมีโอกาสที่จะพักตัวมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะอันนี้ก็คือข้อควรระวังของขา sell นะ ถ้ามันยังไม่จบไปได้ถึงนู่นเลยนะครับ อืมถ้ายังไม่จบไปได้ถึงนู่นเลย ตอนเนี้ยถ้าเราจะแบ่งไอเดียในการตามนะครับมีด้วยกันอยู่สองเคสก็คือตามเป็นขา C นะครับตรงนี้ก็คือขึ้นขา C ไปเลยไอเดียที่หนึ่งไอเดียที่สองก็คือ ตาม B ที่ยังไม่จบ นะครับตาม B ที่ยังไม่จบ A B C X A B B อาจจะไม่จบตรงนี้อาจจะเป็น A แล้ว B น้อยแล้วก็เดี๋ยวมีขา C อีกขาหนึ่งค่อยจบ B แล้วค่อยขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไซส์มันใหญ่ระวังมันเป็นแค่ A แล้วพัก B แบบตรงนี้นะครับแล้วขึ้น C นี่ไปนู่นเลยนะ อันนี้คือข้อควรระวังเพราะฉะนั้นในภาพระยะกลางภาพใหญ่ขาขึ้นยังได้เปรียบระยะสั้นอาจจะมีการพักตัวบ้างอันนี้คือให้เรารู้ไว้ว่าเล่นหน้าบายหรือว่าหน้าลองยังได้เปรียบ นะครับ ในภาพใหญ่นะแต่ในภาพระยะสั้นต้องทนดอดาวนะครับ ทีนี้ถ้าตรงนี้เป็นแค่ชุดในการพักตัวเดี๋ยวเราไปดูว่าตรงเนี้ย ถ้าเป็นขา C แล้วเป็นขา C ในรูปแบบของอะไรได้นะครับ ซึ่ง ถ้าสังเกตถ้าตรงนี้เป็นขา C ก็เริ่มดูมีความลังเลนะ กับอีกเคสหนึ่งคืออาจจะเป็นชุด non ก็คือ A B C X A B แล้วก็อาจจะมีขึ้นทำ C D E แบบนี้จบในรูปแบบ pattern ประจำก็คือ A B C D E อ่ะ ก็ค่อยๆซึมไป ภายใต้เงื่อนไขถ้าเป็นมุมมองนี้ก็ไม่ควรหลุด หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการ sell หรือ short ที่ดี ถ้าต่ำกว่า หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ย เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ในการเล่นหน้า sell ก็ได้ ถ้ายังยืนเหนือเนี่ย หาจังหวะเล่นหน้า buy ถ้าย่อมามีลุ้น นะครับ อันนี้เป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับ ทีนี้เรา W time frame สี่ชั่วโมงครับ มา drop มาดู สี่ชั่วโมง ชุดนี้ อ่าเราเห็นแล้วมีสามขาไหมนี่คือ A ได้นะ A B C ตรงนี้ก็เป็น B ได้อยู่นะ A B C เป็น B นะครับ แล้วก็อาจจะวางการพักตัวของขา C นะครับ หรือว่าถ้าตรงนี้จะให้ดีนะครับ ควรจะอาจจะลงมา overlap ตรงนี้ แล้วไปต่อ หนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ลุ้น segment ที่ห้า ก็ลุ้นเป็นขา C C ได้อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่สวยมาก ผมมองว่าถ้าเป็นขา C ตรงนี้ก็ลุ้นเป็นการย่อของ C fail แล้วกัน หนึ่งน้อย A B ลุ้น C ลุ้นเป็นสองแล้ววิ่ง สาม สี่ ห้า ไปเลย เพื่อขึ้นของขา C ขาสุดท้ายของนอนชุดนี้ แต่เพราะฉะนั้นขึ้นมานะ upside ค่อนข้างจำกัดนะครับ อาจจะติดแนวต้านตรงนี้ มีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวในในภาพใหญ่ได้ นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมมองว่าถ้ายังไม่เบรกนะครับ แผนของหนึ่งชั่วโมง อ่ะผมมองมองเบรกไปแล้ว ถ้าไม่เบรกระวังการพักตัวนะ พักตัวเนี่ย ถ้าลุ้นเป็นขาย่อตื้นเนี่ย โซนแนวรับที่น่าสนใจนะ หรือว่ายังอาจจะเป็นลุ้น sideway เนี่ย ก็คือ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง อันนี้แล้วแต่นะว่าใครจะเล่นหรือไม่เล่น ตัวนี้จะค่อนข้าง ถามว่าลุ้นได้ไหมลุ้นได้นะ แต่ว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงนะ เสี่ยงในการพักตัวของภาพใหญ่ ในกรณีที่เกิดว่ามันเข้าสู่ B อันนี้ต้องรับความเสี่ยงเอานะ ถ้า A จบขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือการพัก B มันพักลึกอาจจะมาถึงได้โซนนี้ได้เลย นะครับหรืออาจจะต่ำกว่า อันนี้คือข้อควรระวัง แต่ถ้ายังไม่จบตรงนี้เอาอยู่ เพื่อที่จะเป็นลุ้นขา C ได้นะครับ ผมมองว่าแบบนี้ เบื้องต้นมองแบบนี้ ส่วนถ้าหลุดลงมาหลุดโลนี้มาเมื่อไหร่นะครับ หลุดโลนี้มาเมื่อไหร่ โลเดิมที่ผมบอก หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ย หนึ่งเก้าสี่หก หนึ่งเก้าสามหนึ่ง มีโอกาสที่จะอาจจะเล่นเด้งสั้นๆได้นะครับ ส่วนโซนแนวรับที่ลุ้นกลับตัวเลยก็คือ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจในภาพใหญ่ นะครับ น่าสนใจในภาพใหญ่เนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ลุ้นเด้งได้สักรอบหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีเด้งสั้นๆได้ ส่วนถ้าตรงนี้ลุ้นไปต่อประมาณนี้ ส่วนโซนแนวต้านถ้าราคาขึ้นต่อนะครับ ผมมองว่าถ้าชุดนี้จะขึ้นเป็น นอนได้ไหม A B C ตัวนี้อาจจะเป็น X หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ segment ที่สี่ เพื่อลง segment ที่ห้าเนี่ยผมมองว่าตรงนี้อาจจะมีการย่อในภาพ ภาพสั้นๆได้ หรืออาจจะเป็นภาพใหญ่ นะครับ ภาพใหญ่ก็คือ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับตีซะสองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดมาครับ สองศูนย์หนึ่งสอง เป็นโซนที่น่าสนใจอาจจะย่อหรือพักตัวได้ ส่วนถ้าเกิดว่าไปต่อได้เป็นขา C จริงๆ ระวังนะ สองศูนย์สองห้า สองศูนย์สามหนึ่ง ไปได้หรือสูงกว่า มีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้คือข้อควรระวัง สองศูนย์สองห้า สองศูนย์สามหนึ่ง นะผมวัดไปแล้วว่าเป้าใหญ่ไปได้ถึงไหนอ่ะประมาณนี้สำหรับแผนของ ทองคำก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดกับพี่ๆเพื่อนๆท่านไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ